ค่ะง่ายๆเลยก็น่าจะมี 3 รู้3ที่ต้องรู้นะคะ รู้แรกก็คือ รู้ลึกนะคะในศิลปะการแสดงหรือศิลปะวัฒนธรรมที่เราเลือกมานะคะ รู้ที่มาที่ไปให้รอบด้านเลย รู้ที่ 2 ก็คือรู้จักตัวเอง เราถนัดอะไรต่อยอดจากตรงนั้น หรือถ้าเราไม่ถนัดอะไรชวนทีมมาเติมเต็มนะคะมาเติมเต็มแล้วก็รู้สุดท้ายก็คือรู้เท่าทันโลกนะคะเขาไปถึงไหนกันแล้วคนเขาชอบดูอะไรเขาชอบทำอะไรมีเทคโนโลยีอะไรที่จะมาต่อยอดผลงานของเราได้เท่านี้ละค่ะ3รู้ มาร่วมสร้างความเป็นที่สุดของคลิปดนตรีพื้นบ้านและคลิปการแสดงพื้นบ้านได้แล้ววันนี้สมัครเลยค่ะ
รวมศิลป์แผ่นดินสยามรวมศิลป์ไทยไร้ขีดจำกัด
ขยายเวลาการรับสมัครถึง 18 เมษายน 2565